เอาละสวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Squirrel Hunting นะครับ เป็นเกมล่ากระรอกนั่นแหละนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรนะครับ แต่เป็นว่าเราต้องไปล่ากระรอกนั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็นเกมอินดี้ที่น่าสนใจมากนะครับ มีคุณผู้ชมแนะนำให้ผมเข้ามาเล่นนะครับ ก็เลยจัดมาดีแบบเบิ่มๆนะ What the อะไรวะเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ย นี่คือลุงกระรอกนะครับ สามารถที่จะเอากระรอกมาใส่มันได้นะ โอ้โห ต้องแบบว่าฆ่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะครับ เอาละลุยกันเลยแล้วฮะ อันนี้เป็นที่นอนนี่เป็นบ้านเรานะครับ เมาส์ช้ามาก แต่ว่าไม่มีให้ปรับเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเลื่อนเมาส์ช้ามากนะฮะ โอเค มีของให้เก็บนะครับ กระดาษอะไรไม่รู้ โอเค take care yourself โอเค ดูแลตัวเองด้วยนะ แล้วก็อย่าออกจากบ้านโดยที่ไม่พกอาวุธไปด้วยล่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันมี squirrel อ่ะ ก็คือกระรอกเยอะมากๆเลยในป่านะ รับทราบแล้วครับผมไม่รู้เป็นใครนะ น่าจะเป็นคุณลุงหรือเปล่า ข้าจะเตรียมปืนไว้ให้เรานะครับ ทำไมว่ากระรอกมันดุขนาดนั้นเลยเหรอ เราต้องมีอาวุธด้วยเหรอ ใน5วันพระเจ้าจะมา What พระเจ้าจะมาทำอะไรวะใน5วัน โอ้โห แล้วเพลงน่ารักจัด วันที่1ไปเก็บกระรอกให้ได้5ตัวแล้วกลับบ้าน ฮัลโหล พวกเราคือกระรอก นายก็รู้ใช่ไหม เอาละนายไม่มีวันจับพวกเราได้หรอก แล้วก็ระวังตัวระวังก้นของแกให้ดีๆ ว่าเพราะว่าพวกเรานะไม่ฆ่าแกหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า We do not kill you เราจะไม่ฆ่าแกหรอก ฮะ แล้วกูต้องระวังอะไรอ่ะ โอเค กดคลิก M เพื่อเปิดแมปนะครับผม รับทราบ แล้วมันให้เราระวังอะไรวะ <laughs> ในเมื่อมันจะไม่ฆ่าเราเนี่ย โอเค กฎของกระรอกเนี่ยคือข้อที่หนึ่งกระรอกเนี่ยมันจะ อุ๊ย อะไร กระรอกถูกห้ามไม่ให้กินโดยเด็ดขาดนะครับ ยาพิษนะ ก็เป็นเพราะว่ามันจะตายเร็ว แล้วก็2ห้ามใช้อาวุธฆ่ากระรอก เพราะไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ในทางใดทางหนึ่ง ข้อที่3ก็คือเมื่อพระเจ้าเสด็จมาทุกคนที่มีอยู่ ก็คืออยู่ที่นี่จะต้องเชื่อฟัง และเคารพเขาโดยความเคารพอย่างสูง ข้อ4ไม่มีปัญหาในป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต อย่ามีปัญหาในป่านั่นแหละ โอเค แล้ว โอเค หญ้าพิษห้ามกิน โอเค คิดว่ากระรอกมันจะฟังนายเหรอวะ โอเค แล้วเราต้องฆ่ากระรอกจริงๆเหรอ ฮัลโหล อ๋อ มันมีด้านซ้ายมีเสียงด้วยคุณผู้ชม เหมือนว่ากระรอกมันจะ ต้องระวังกระรอกได้ยินเสียงใช่ไหมต้องย่องนะครับ โอเค กดคลิกขวาเพื่อซูม scope quick scope 360 องศา แต่ภาพดูสดใสดีนะ แต่ว่ากระรอกอยู่ไหนวะ โอ้ ดูนั่นสิแม่สาวน้อย นั่นมันกระรอกตัวเคือง ตัวเป็นๆ ฉันเห็นมันกระดึบกระดึบอยู่ในพงหญ้า ฉันคิดว่าฉันจะต้องซัดมัน1เมชเพื่อให้มันหยุดวิ่งพล่านได้แล้วล่ะนะ ได้ยินเสียงกระรอกด้วยละ เอาละตัวที่หนึ่งของฉัน ไปไหน แกจะไปไหนเจ้ากระรอก แบม headshot อ้าวต้อง reload ด้วย <laughs> กูกดยิงไปเลยโอเคทีละนัดนะแบม double kill โอเค หนึ่งกระรอก ขอโทษด้วยกระรอกพอดีว่าต้องทำเพื่อ ความอยู่รอดอ่ะ เอาละแล้วเลือดจะลดด้วยเหรอกระรอกจะโจมตีกูทำไมวะเอ้ยตัวที่สามเรียบร้อยเดี๋ยวเก็บศพก่อนนะฮะ ไปแล้วสามศพ คมๆว่ะ โอเคพี่น้อง เก็บกระสุนกันนะฮะ ไปละสามเหลืออีกสองนะครับ เราได้สามละ มันจะมีฟังเสียงตีเราทำไมวะในเมื่อเราซัดมันตั้งแต่ไกลๆใช่ไหมมีกระดาษตรงนี้ด้วยฮะ สรุปกฎนี่ห้ามฆ่าหรือ ให้ฆ่ากระรอกกันแน่ทำไมถึงฝ่าฝืนกฎเหรอคุณแม่ฉันต้องทำไงกับคุณดีเนี่ยต้องทำไงกับแม่ดีเนี่ย ฉันผิดจริงๆได้โปรดยกโทษให้ภัยฉันด้วยนะ ข้อความจากO ขีดล่าง O มันคือใครก็ไม่รู้นะฮะอาจจะเป็นเด็กที่หลงอยู่ในป่านี้แต่ในเมื่อผมแบกิวผู้นี้เข้ามาในป่าแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่จะหลอดพ้นสายตาจากผมไปได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กกระรอกหรือแม้แต่แม่ของมัน ยิงให้หมด เอาละกระรอก กระรอกเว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 กใช่กระรอกร้องงี้ปะไม่ใช่กระรอกอันนั้นมันเป็ด ต้องทำเสียงไงว่ากระรอกเนี่ย แวกไม่ใช่ในเป็ดเลย เก็บกระสุนมา เหลืออีกสองตัวเองนะออกมาเร็วอย่ามัวแต่ซ่อนตัวเลยอย่าเขินอายไปเลยเจ้ากระรอกนะฉันมายังเป็นมิตรนะ ใช่ว่าเรามาเป็นมิตรจริงปะเนี่ยโอเคฉันเห็นแล้วล่ะ ตัวที่สี่ ล่วงไปก่อน <laughs> ฉันก็ไม่ได้อยากจะทำแบบนี้หรอกนะแต่ว่าขอหน่อยเถอะมันไส้ว่ะ โอเคเดี๋ยวก่อนจะไปเก็บแล้วก็ขอมาเช็คตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โน้ตนี่มันโอ้โหคุณสแควร์รเอ้ยที่บ้านของสแควร์รเนี่ยบ้านของกระรอกครับมันเป็นบ้านเก่านะครับซึ่งนายกระรอกเนี่ยมีชีวิตอยู่และเขาก็เป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่ง ในปีพ.ศ. 2525เนี่ย และหลังจากที่ท่านมรณภาพแล้วทิ้งสมบัติและทรัพย์สินทั้งหมดของเขาไว้ที่นี่ตำนานเล่าว่าบ้านหลังนี้คือบ้านที่ประกอบไปด้วยทรัพย์สมบัติชื่อเสียงพละกำลัง ไม่ใช่นะมันวันพีช ของนายกระรอกและก็เป็นไปได้สำหรับกระรอกด้วยเพื่อเปิดห้องใต้ดินในวันพรุ่งนี้ดังนั้นถ้าต้องการสมบัติและทรัพย์สินแล้วก็ให้มาในวันพรุ่งนี้นะ แล้วถ้าจะเปิดวันนี้เลยอ่ะมันจะมีอะไรไหม โอเคพรุ่งนี้ก็ได้ มันเปิดไม่ได้ครับผมลองแล้วนะ เป็นบ้านของมิสเตอร์กระรอกนะฮะ ยังไงอีกตัวนึง quick scope 5ตัวแล้วเราเอาแค่แบบว่า5ตัวนะครับเราจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโดยไม่จำเป็นนะคุณผู้ดู ฟังไว้นะเอา5ตัวพอ โอเคกลับบ้าน let's go เก็บ <coughs> กระรอกมีกระรอก3ชนิดนะต้องรวบรวมและใส่ไว้ในกล่องทั้ง3เพื่อรับรางวัลจากพระเจ้าซึ่งเป็นรางวัลที่มีคุณค่ามากเลยล่ะโอ้เราลากกระรอกเพื่อเอาเป็นรางวัลเหรอเนี่ย โอเค ไม่ใช่ว่าเราต้องถวายให้พระเจ้าอย่างนั้นเหรอ ไม่เห็นได้เลย เฮ้ย ออกไป อย่าเข้ามา อย่า เข้ามา ถึงบ้านแล้ว yes โอเค เราต้องเอาไปตรงนี้นี่ตรงนี้ ไว้ถวายกันนะครับ ถวาย เรากระรอก5ตัวใส่ลงไป นะครับ มันคือลุง squirrel เหรอ มันคือลุงของคุณของพวกกระรอกทั้งหลายนะ เพื่ออะไรวะเนี่ยนอนเลยกันนะ คุณกำลังหลับ บอกกูละเอียดถึงขั้นนี้เลยเหรอ โอเควันที่2นะครับ แล้วไงต่อ อะไรวะอุ้ย อะไร ทำไมอยู่ดีโดนกระรอกวิญญาณเข้ามากัดในบ้านวะเนี่ย กูอยู่บ้านนะเฮ้ย มึงหาเรื่องผิดคนแล้ว โอเค วันที่2เลือดกูลดเหรอ เก็บเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เก็บกระรอกตัวใหญ่1ตัวด้วยรับทราบ โอเค Let's rock baby ออกไปล่ากัน ไอ้กระรอกเมื่อกี้แม่งบินเข้าไปในบ้านเลยฮะเอ้ยโกงว่ะ Hello hello เฮ็ดอีหยังอยู่เนาะอีแม่กินข้าวแรงแล้วบอ มานี่เลยเจ้ากระรอก มันจำเป็นว่ะ ฉันไม่ต้องล่าแกไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกันแต่ว่าขอล่าหน่อยแล้วกันนะ โอ้ แต่มันแม่สาวน้อยตัวใหญ่ ใหญ่เบิ่ม แม่สาวน้อยตัวเล็ก อันนี้นับว่าใหญ่ไหม ไม่นี่เล็กโอเค ใหญ่นี่มันใหญ่ขนาดไหนวะใหญ่ของมันเนี่ยนี่ยังไม่เรียกว่าใหญ่เหรอถามจริงๆนะคุณผู้ชมถ้าในชีวิตจริงคุณผู้ชมเจอกระรอกตัวเขื่องขนาดเนี้ย คุณผู้ชมยังจะอยากที่จะเข้าไปเล่นกับมันไหม <laughs> แม่งมันสามารถแดกเราได้เลยนะเว้ยตัวขนาดเนี้ย ผมเห็นเลยเฮ้ย มาลากแบบคมๆอ่ะ quick scope แบบคมๆเด ตัวใหญ่ไหมนับว่าใหญ่แน่นอนนี้อันนี้ตัวเบิ่มจริงต้องใหญ่แล้ว บับเขาให้เรียบร้อยอีกแอลฮะ โอเคเหลืออีก2ตัวนะครับ สบาย ชิวๆตัวเล็กอีก2ตัว โอ้ยกระรอกวิญญาณอีกแล้วเหรอ คือมันโจมตีเราได้อย่างเดียวแต่เรายิงมันไม่ได้ใช่ไหมขอลองก่อนได้ปะ อุ้ย เหมือนจะทะลุร่างไปเลยว่ะ แย่ละ งั้นเราไม่เข้าใกล้มันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวโดนมันแบบว่าตอดเลือดเข้าให้นะฮะ ลองอีกที ลองอีกทีเอ้ยยิงได้นี่นะ เอ้า ก็ยิงได้นี่ แล้วเรายิงไปอย่างนี้เราจะมีผลต่อ จอending ของเกมไหมว่ามันมีกี่ ending ดีกว่า กลัวมันจะมีแบบว่าหลาย ending อะดิ แล้วแบบฉากจบที่แบบ perfect กับ แบบไม่ดีกับดีอะไรเงี้ย อย่าอยู่นิ่งอยู่นิ่ง อยู่ อุ้ย มันว้าวไปได้ยังไงกันเนี่ยโอ้ย หลบ ยิงแม่งหมดอะวิญญาณอะไรก็ไม่รู้ล่ะ บินเหรอ โอเคเหลือนัดสุดท้ายแล้วเก็บก่อน เดี๋ยวไม่มีต่อสกอร์กับวิญญาณร้ายนะฮะ วิญญาณร้าย วิญญาณกระรอก ยิงแม่งหมดอะ เก็บก่อน อุ้ย โอ้โห กระรอก วิ่งเร็วมาก โอเค โอ้โห แล้ววิญญาณกระรอกบินเต็มเลยฮะ เยอะมาก เฮ้ย เรายังไม่ได้เข้าบ้านไอ้คุณกระรอกเลย เขาบอกให้กลับมาวันที่2เนี่ย กลับมาแล้วเนี่ย ไหน ไม่เห็นได้เลย เอ้า เอ้า คุณกระรอกเหรอเนี่ย เจ้าของบ้านเหรอเนี่ย เอายิงกูยิงบ้านเขาแล้ว เอา บ่เห็นได้เลยวะ เฮ้ย ได้ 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 ดี ได้ดี เอา เข้าไม่ได้ครับ ช่างมันละกันงั้นกลับบ้านเนาะ ไป เฮ้ย ตรงนี้มันที่ไหนกันเนี่ย มีกระดาษ นี่คือหอคอยควบคุมนะครับผม ใช้ในการสั่งงานไอ้พวกกระรอกนะครับ เพื่อเฝ้าติดตามกระรอกที่สร้างปัญหา และไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ปีนขึ้นไปบนนั้น ยกเว้นกระรอกเท่านั้น และใครก็ตามที่ฝ่าฝืนกฎหมาย พระเจ้าจะเสด็จลงมาฆ่ามัน What the จริงไปเนี่ยแล้วถ้าเราปีนอ่ะ ขอปีนหน่อยนะ ไม่ได้ เราปีนไม่ได้ดิ มีแค่กระรอกเท่านั้นที่ปีนไปได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าเราซนขึ้นมาล่ะ แบบอย่างเงี้ย อ่ะ โดนไหม ไม่โดน เพราะเราปีนไม่ได้นะครับ แน่อยู่แล้วปะวะ คนธรรมดาจะปีนเสานี่ก็ไปได้ไง ถ้าไม่ได้ดีดยาข้างยา ใช่ไหม ใช่แหละ คุยใคร มีโน้ตด้วยครับคุณผู้ชม กระรอกเต็มเลย โอ้โห โอเค ถ้าหากนายสร้างปัญหา นายก็จะได้เห็นเองว่าเราจะทำให้นายร้องไห้และเสียใจกับสิ่งที่นายทำได้ยังไง นี่ขู่กูเหรอ มันขู่ใครวะ แสดงว่าเขาห้ามฆ่ากระรอกแต่เราฝ่าฝืนกฎดิ อย่างเงี้ย แม่งสมควรตาย ไม่ได้หมายถึงกระรอกนะ หมายถึงกูเนี่ย มันยังไม่หยุดนะเนี่ยตัวละครเราเนี่ยมันยังออกไปล่าเนี่ย โอ้ my god ล่ากระรอกไปเพื่ออะไร ทำเป็นอาหารเหรอมันก็ไม่ได้ทำนะ ไม่รู้อะเราทำตามเกมแล้วกันนะฮะ อย่าสงสัยให้มากความ ระวังด้วยมีกระรอกตัวใหม่ปรากฏตัวแล้วพวกมันแข็งแกร่งมากๆเลยอะอย่างนั้นเหรอ โอเค10ตัวกับตัวใหญ่2นะอุ้ย มาก่อนเลย1ตัวตัวใหญ่ๆแช่ไว้อยู่ในตู้เย็น สีเขียวก็ผ่านมาเห็นสีเขียวก็ผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวยชาร์กแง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 ก ชาร์กแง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 ก ผมว่าถ้าเราอุ้ยโอ้โหนั่นมาอะไรวะเนี่ย โอ้เชิด นั่นมันยังเป็น ยิงไม่เข้าด้วยฮะยังเป็นกระรอกอยู่อย่างนั้นเหรอ ว่ากันอ่ะมันไม่เรียกว่ากระรอกแล้วตัวอย่างนั้นอ่ะ โอ้ my god เราขึ้นบนนี้ไหม ว่าบนนี้น่าจะมองแล้วก็เป็น sniper ได้ดีนะ เราเจนมันก่อนที่มันเจนเราเช่นไอตัวนั้นนะ ยิงแม่งเลยปืนกูยังดังอ่ะ เอาดิ เอาดิยิงไม่เข้าแต่ยิงไว้ก่อนมันไส้เดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน แสดงว่าเราต้องหนีดิเราทำอะไรไม่ได้เลยนะดูทรงยิงไม่เข้าเลยทำอะไรมันไม่ได้เลย อุ้ยตกใจนึกว่ากระรอกกู โอเค เฮ้ยมีเสียงกระรอก หวัดดีเจ้าหนูโอ้ยิงไม่โดน โอ้แม่งวิ่งเร็วมากเลยว่ะโอ้โหดูมันดูมันโอ้โหกระรอกบิน นี่คือที่มาของคำว่ากระรอกบินอย่างนั้นเหรอ What the ไม่โดนได้ไง เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย <laughs> แม็ก ดิจิตอลหรอดิจิตอลหรอมึงดิจิตอลหรอ
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
ไอ้ห่านี่แม่งดิจิตอลดิจิตอล โอเคปัญหาคือกระสุนหมดครับ แล้วเจอกระรอกได้ไง โอเคขอไปเก็บกระสุนก่อนละกันถ้างั้นนะครับอยู่ใกล้บ้านเราด้วย แท่นพระเจ้าเหรอ อุ้ย โอ้ เข้าแล้วเลือดลดด้วย ไม่เหมาะสำหรับคนบาปเหรอนี่ไงเราไงอะพระเจ้าฮะ ดูสิ่งที่ผมกำลังทำพระเจ้า นี่ ฮะ รู้ไหมว่าทำไปเพื่ออะไร กูก็ไม่รู้ อะไรเนี่ยถ้าเกิดไม่มีกระรอกในโลกนี้ก็คงจะดีนะหรือว่าแย่กันนะอ้าว ถ้าไม่มีกระรอกในโลกนี้จะเป็นยังไงประมาณนั้นนะครับว่าดีหรือร้ายก็ไม่รู้สิ แต่ถ้ากระรอกตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่ควรจะมีนะ ลองนึกภาพมันแทะเปลือกไม้แทะผลไม้สิ มันแทะหมดนะ มันแทะบ้านมึงหายได้นะเอาจริงๆนี่ไงลากคมๆเลย เอาล่ะเราต้องเข้าไปใกล้ตัวแดงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ มันไม่ใช่กระรอกแล้วอุ้ยทำไมเสียงอะไรร้องวะ เสียงท้องกูร้องเหรอ มันไม่ใช่กระรอกแล้วมันเป็นหมูป่าไปแล้วมั้งนะมีเสียงในฮะไม่รู้ว่าเสียงตัวที่ตายหรือเปล่าโจโจโอโจโอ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 จะไปไหนจะไปไหนหยุดเลย stop ปุ stop ปุกลับบ้านได้ป่ะ let's go กลับบ้านกันดีกว่า แม่งกี่ตัวแล้วเนี่ยก็ เอาเฮ้ย กระรอกหาย What the วันที่เท่าไหร่เนี่ย4แล้วป่ะจำวันไม่ได้เลยครับ ผมลืมไปวันไปหมดแล้วเนี่ย ลืมวันลืมคืน เอ้ากลับมาแล้วว่ะเฮ้ยกลับมาได้ไงอ่ะ แล้วมันหายไปไม่ใช่เหรอ What ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันนะ แต่เป็นว่าออกไปอีกรอบนึงแล้วสินะ อันนี้น่าจะวันที่4นะครับ นี่คือวันที่4อุ้ยตั้งแต่ผมอยู่ในป่ากูไม่ทันยิงเลย ถึงเวลาที่พระเจ้าจะปรากฏตัวแล้ว ใกล้เข้ามาแล้วนะครับพระเจ้าจะปรากฏตัวใกล้เข้ามาแล้วมาถึงแม่งวิญญาณชนกูเลยโอ้ เฮ้ยโอ้โหหนู ซ่อนอยู่ขอบแมปอย่างนั้นเหรอลุงมาแล้ว แบกิวมาแล้วแบกิว แบกิวมาแล้วแม่จ๋า ซ่อนขอบแมปอย่างนั้นเหรอ ไม่รอดไม่รอด ไม่รอด ไม่รอดไม่รอด เห็นก็ยิงเลย เอ๊ะจะหนีไปไหน คิดว่าจะรอดเงื้อมือเบนัดหรอฮะ ยิงแม่งตายหมดป่ากูบอกเลย ซ้ายมือเก็บก่อน โอ้โหเกิน เองก็แคมป์บ้านเกินน้อง ถ้าทำไงอ่ะ ทำไงทีเนี้ย What the shit เอาจริงปะเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันก็พุ่งเข้าทะลุเข้าบ้านกูได้อีกแกกูว่าดูทรงแล้ว ทันไหมคุณผู้ชมว่าทันปะ ไม่น่ากลับมาหรอกไปเลย ไปไปไปแม่งถึงบ้านหน้าบ้านกูเลยฮะ โอเคบอกว่ามึงจะเข้าบ้านกูไม่ได้แค่นั้นแหละ โอเคโหกระรอกเต็มเลยครับ โอเค เอากระรอกมาไว้เต็มเลย มันอัดแน่นเป็นปลากระป๋องเลยฮะวันสุดท้าย ไหนพระเจ้าที่ว่าขอดูหน่อยสิหน้าตาเป็นไงพระเจ้า โอเคคุณผู้ชมในสุดก็ครบนะครับตัวสุดท้ายโอ้ยวิ่งโคตรนานโอเค God coming อ้าวแล้วพระเจ้ามาเราต้องทำอะไรอ่ะ พระเจ้าจะมาในอีก1 นาทีนะครับผมคือเราต้องกลับบ้านหรอหรือเราจะไปพบกับพระเจ้า พระเจ้าจะเปิดเราหรือเปล่าดีกว่าเราไปหาพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าใส่หน้าเราขึ้นมานะเรียบร้อยเลยนะเฮ้ย หรือเราต้องกลับบ้านนะคุณผู้ชม แล้วก็ให้พระเจ้า ช่างแม่งแก หรือว่าเราต้องมาที่เสานี้นะครับเพราะว่าผม มาเจอเสานี้โดยบังเอิญด้วยนะคุณผู้ชมนี่ไม่รู้คืออะไรเนี่ย อาจจะอันนี้หรือเปล่าสรุปคือเราต้องพบเจอกับพระเจ้าหรือเราต้อง หลบวะ น่าพบเจอนะเพราะว่ามันเขียนไว้นี่ใช่ไหมแต่ว่าพระเจ้านี่ไม่รู้ว่าเป็นพวกใครนะ ก็ไม่แน่ใจเลยวะ เราลองรอตรงนี้ไหม หรือเราจะกลับบ้านไปนอน ไม่น่าทันแล้วล่ะถ้ากลับบ้านไปนอนนะผมว่า มาลองดู ใครจะไปรู้อาจจะเจออะไรดีๆก็ได้นะ <coughs> ฮะ มีเพลงด้วยเหรอ God is coming God is coming พระเจ้ากำลังจะมาชูมือขึ้นมาพร้อมกัน เอ้ยเราต้องหาพระเจ้าหรือว่าเราต้องหลบหนีเข้าบ้านวะพระเจ้าเป็นพวกเราหรือเปล่าเนี่ยปัญหาไม่รู้เอาเป็นว่าถ้าโดนพระเจ้าเปิดก็เลยของแม่งเลย พระเจ้าอยู่ที่นี่ โอ้ เสียงร้องมาจากไหนวะ เสียงเหมือนใกล้เข้ามาเลย คืออะไร เอ้าโอเคผมมาเปิดดูของฝรั่งนะเพราะว่าผมงงมากเลยว่าตอนจบมันมีกี่แบบแต่ดูเหมือนจะมีแบบเดียวนะครับดู
What do you mean?
ไปด้วยกันแล้วกัน
What do you mean? What? Whoa!
ก็คงแค่นั้นแหละครับมันเป็นสัตว์ประหลาดตัวเมื่อกี้นะครับ ทำไมผมไม่เจอก็ไม่รู้หรือผมไม่ได้หันหลังวะมันเหมือนมันจะโผล่ข้างหลังเรานะครับ นะ marker แพนเล่นเอาไว้นะครับแค่นั้นแหละครับ นั่นคือทั้งหมดของเกมนะครับผมเอาเป็นว่า
What?
ก็มีเท่านี้ครับผม มัน เราเล่นไปเพื่ออะไรวะ นะครับยังคงงงอยู่ เราเล่นไปเพื่ออะไร ดูนะ นี่ โอเคเป็นว่าได้ไปทั้งหมดของคลิปนี้แล้วครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแต่ขนาดผมยังไม่ชอบเลยนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันแล้วกันนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าที่ผมตีความเกมก็คือเราอาจจะแบบว่า ไม่อยากอยู่ในที่แห่งนี้แล้วก็เลยตายไปซะให้มันรู้แล้วรู้รอดอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเดาไม่ออกเลยนะครับมายิงกระรอกยิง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 พอพระเจ้ามาก็คือโดนพระเจ้าน่าจะโดนพระเจ้าฆ่านะครับไม่มีอะไรเลย ก็น่าจะนั่นแหละคงอยากตายแหละครับอาจจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามีเขียนโน้ตไว้ว่าถูกทิ้งไว้ที่นี่เป็นเด็กหรือว่าเป็นเราก็ไม่รู้นะครับเอาว่านะฮะนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้แล้วนะครับก็งงๆนิดนึงนะเอาว่าขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe ไว้ด้วยมีข้ออะไรก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับไปละเจอกันบ๊ายบายจุ๊บๆ